Money Channel.
Read Aloud สวัสดีค่ะ วันนี้ ReadAround นะคะ ยังมีหลักธรรมคำสอนและก็เรื่องราวของท่านพุทธทาสมาคุยกันต่อค่ะ ท่านพุทธทาสได้เคยตอบจดหมายของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์หรือศรีบูรพานะคะ นักเขียนและนักหนังสือพิมพ์ผู้มีอุดมการณ์แน่วแน่ค่ะ ในโอกาสที่คุณกุหลาบนั้นได้ขออนุญาตท่านพุทธทาสไปพำนักที่สวนโมกเพื่อปฏิบัติธรรมว่านักประพันธ์ที่แท้ย่อมทำงานของตนด้วยการพิจารณาชีวิตและสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตโดยแง่ใดแง่หนึ่งเสมอ ฉะนั้นอาตมาจึงเห็นว่านักปฏิบัติธรรมก็คือนักประพันธ์นั่นเอง เป็นแต่ว่าไม่บรรยายลงเป็นตัวอักษร และมองสิ่งทั้งปวงในแง่ที่เป็นอิสระเหนืออารมณ์เท่านั้นเองคุณผู้ชมคะหลักธรรมนี้นะคะน่าจะเป็นหลักธรรมสำหรับคนทำหนังสือได้เป็นอย่างดีค่ะและวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับคุณบัญชาเฉลิมชัยกิจประธานกรรมการบริหารสำนักพิมพ์สุขภาพใจค่ะเราจะมาคุยกับคุณบัญชากันต่อนะคะว่าในฐานะที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับท่านพุทธทาสนั้นแล้วก็เป็นคนทำหนังสือเผยแพร่ธรรมะของท่านด้วยคุณบัญชามีหนังสือเล่มไหนหรือหลักธรรมข้อใดบ้างคะที่ประทับใจนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะสวัสดีค่ะคุณบัญชาคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ทราบว่าคุณบัญชาเนี่ยสนใจธรรมะตั้งแต่ยังเด็กๆเลยเนี่ยเพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าโดยธรรมชาติของ เด็กๆของยุวชนของคนที่เพิ่งเกิดมาไม่กี่ปีเนี่ยเขาจะถูกสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ตั้งคำถาม เขาจะเห็นสิ่งแวดล้อมที่มีมานับ พันปีหมื่นปีนะทางด้านวัฒนธรรมความเชื่อทั้งหลายเนี่ยหล่อล้อมอยู่ในแวดล้อมเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เขาเกิดความสงสัยหลายสิ่งหลายประการนะ บ่อยๆเขาจะเกิดความขัดแย้งว่าผู้ใหญ่ พูดสิ่งหนึ่งแต่ก็ทำอีกสิ่งหนึ่ง
ค่ะ
อะไรทำนองนั้นหรือวัฒนธรรมต่างๆที่หลากหลายขัดแย้งกันอยู่ในตัวเสร็จเนี่ย เขาก็จะสงสัยนะทั้งลัทธิศาสนา
ค่ะ
ทั้งลัทธิการเมืองอย่างเช่น ผีมีจริงหรือไม่เนี่ยนะ ตายแล้วไปไหนนรกสวรรค์มีหรือเปล่า
ค่ะ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยมันจริงหรือเป็นอย่างไรเลยเนี่ย ล้วนแต่ เป็นคำถามที่เขาติดค้างอยู่
หนังสือธรรมะเล่มแรกที่อ่านเนี่ยคือเล่มไหนคะพอจะจำได้ไหมคะตอนนั้น เล่มแรกในชีวิตเลยค่ะ
คุณสุพลโลชิตกุล ซึ่งเป็นเพื่อนนักศึกษารุ่นน้องเนี่ย
ค่ะ
เขานำหนังสือธรรมะ เล่มที่บอกว่าอยากให้ผมอ่านเขาก็บอกว่าเนี่ยบรมธรรม
ค่ะ
นะเพราะว่าเล่มบรมธรรมเนี่ยหนาทั้ง 2-3 นิ้วนะแล้วก็เป็นการรวบรวม
อ๋อ ค่ะ
คำเทศนา ในซัมเมอร์หรือในภาคฤดูร้อนให้กับนิสิตนักศึกษา
แล้วเล่มที่ประทับใจจริงๆเนี่ยของท่านพุทธทาสนี่คือเล่มไหนคะ
น่าจะเล่มที่ชื่อว่าคู่มือมนุษย์
ค่ะ
คู่มือมนุษย์เนี่ยเป็นการเทศนาให้กับผู้พิพากษาในยุคปี 2498 99 นะ
ค่ะ อืม
ช่วงนั้นรัฐบาลก็นิมนต์ท่านอาจารย์ไปเทศผู้พิพากษาที่จะเข้าไปทำงานรุ่นใหม่ทั้งหลายนะ
ค่ะ
เพื่อให้ ผู้พิพากษาเนี่ยมีธรรมะเข้าใจธรรมะ
ค่ะ
เพื่อจะนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน
ค่ะ
ในขบวนการยุติธรรมนะซึ่งท่านอาจารย์ก็จะอธิบายหลักธรรม ที่เป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆอย่างเช่นเรื่องไตรลักษณ์
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องขันธ์ห้า เรื่องปฏิจจสมุปบาท
อืม
เรื่องอปาติโมกข์คือ เป็นหลักธรรมของพุทธศาสนา
ค่ะ
ที่เป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยากจะเน้นว่า หลักธรรมของท่านพุทธทาสก็คือหลักธรรมของพระพุทธเจ้านะครับเพราะว่าท่านอาจารย์
ค่ะ
ศึกษาพระไตรปิฎกและท่านอาจารย์ให้ความสนใจ
อืม
พุทธวจนะหรือว่าเขาเรียกนะ ธรรมะส่วนที่มาจากพระโอษฐ์
ทีนี้คุณบัญชาคะแล้วผลงานเล่มไหนของท่านพุทธทาสที่คุณบัญชาอ่านแล้วปิ๊งแล้วก็เหมือนกับ เปลี่ยนชีวิตหรือเปลี่ยนความคิดของตัวเองเลยค่ะ
ก็นอกจากประโยคกายคือฟองน้ำจิตเหมือนลมนะ
ค่ะ
เล่มพุทธศาสนา15 นาทีคือ
ค่ะ
เรียนพุทธศาสนาใน15 นาทีเล่มบางมากก็เป็นเล่มที่อ่านแล้วมันเข้าใจล้วนๆๆง่ายนะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบทเริ่มต้นที่คุณบัญชาได้สัมผัสกับธรรมะของท่านพุทธทาสนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาคุยกันต่อว่าหลังจากได้ทำหนังสือให้ท่านพุทธทาสแล้วเนี่ยคุณบัญชามีหนังสือเล่มไหนอีกบ้างนะคะที่ประทับใจแล้วก็อยากจะชวนคุณผู้ชมมาอ่านด้วยกันค่ะ ReadAround.